ดูงานรอบบ่ายๆเที่ยงๆครับผมวันนี้รถยังไม่มีป้ายนะผมถ้ายังไม่มีป้ายนี่คือรถมาจากศูนย์นะครับผมจัด ทรงย้ายแหนบหลังงาน CNC ให้ลูกค้านะผมนี่ อันนี้รถใหม่เลยไหมช่าง
ครับผม
รถใหม่เลยใหม่เลยใช่ไหมเนี่ย
ใหม่ครับผม
นี่ลูกค้าส่งมาหรือว่าเซลล์ส่งมาให้ทำ
เซลล์ครับ
เซลล์อ๋อจัดส่งให้ลูกค้าใช่ไหม
ส่งให้ลูกค้าครับ
อ๋ออันนี้งานย้ายเนี่ยเราเป็นงานอะไรนะ
CNC ครับ
CNC อย่างจับ เนี่ยผมอันนี้ก็คือ จัดทรงย้ายแหนบหลังครับผมแป้นตัวเตี้ยนะ ข้างหน้าก็ยังเอาเป็นทรงเดิมๆย้ายหลังลงให้เท่าหน้านะครับผมประมาณนี้แล้วจัดให้หล่อๆครับผมแล้วคันนี้ คันนี้ทำอะไรช่าง
ครับศูนย์
พับซุ้มตัดพับซุ้มล้อใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนกันกระแทก เพราะหน้าตาแจ่มใสตั้งแต่เลิกอกหักมั้งดูดิพี่
ไม่ต้องตามใจว่า
เฮ้ย ก็ประมาณนี้ผม ดามใจมีครับผมดามชันซีไปก่อน <laughs> ก็อันนี้คือพับซุ้มแล้วก็เปลี่ยนการกระแทกโหลดครับผมจัดทรงกันอันนี้ก็ไปงานป้ายแดง แล้วก็ อันโน้น อันนั้นก็สายเลียนั่งเขาผมอันนี้ก็เสร็จแล้วรอถ่ายรูป ก็งานวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม ฝากด้วยนะผมเปิ้ล304เรสซิ่งครับจัดให้หล่อๆในมาตรฐานทุกลำแน่นอนครับผมรับประกันหลังการขายด้วยนะผม ลูกค้าผมเขาจะรู้อยู่แล้ว ลุย